สบายดีสบายดีลูกค้าที่นา่ารัทเมื่อนี้เขามีรถใหม่เขามานำเสนอให้ลูกค้าเลือเป็นรถตาโร่เนาะปีเก่าแปดยังใหม่ๆงามๆเลยลูกค้าสนใจขับมาบังตัวจริงเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิดข้อมคันเนาะรถเัวร์ยังแหลมลายรถยังงามๆยังใหม,ม่ๆเลยลูกค้า,าเพื่ดจไปผิดหวังแน่นอนกันจกันจกดีสีงามเนาะจักดีสีงามทรงล่างลอยเด้อทรงล่างงาม ยังเดิมจาะทรงงานเลยลูกค้าเดิมจาะทรงงานเลยมาเบิดสองหลังกันเนาะสองหลังก็ประมาณนี้เนาะลูกค้าสองหลังยังรออเด้ยสองหลังเด้อยขักไล่สองหลังยังเดิมจาะทรงงานเลยบุพีวังแน่นอนมาเบิ่งออกคันกันเลยสองหลังคักสองหลังสองหลังก็ประมาณนี้แหละลูกค้า พื้นจากพื้นยังการยังบริหารน้อยยังบริสุทธิ์เลยยังใหม่ดังเดิมเลยมาเบิกทางในลูกค้ามาเบิกทางในใหม่ๆงามๆเลยทางในลูกค้าไฟดานด้ำเดิมจะคงงานเลยไฟดานนเาะใหม่ดๆเดิมเลยเดี๋ยวสิีปืนจากให้เบิกเด้ลูกค้าเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ หนึ่งเรื่องครับจัดประมาณนี้ลูกครับนะจัดประมาณนี้ไม่แต่รถท้องบริสิทธ์เนี่เปลือนขี้ฝุ่น,นลายเดี๋ยวเหาสิติดเทเบิลนะครับติดเทเบิลเด้อเบิลเบิลห้าติดสองเมื่อแล้วนสิติดงานจีบติดบ่ง่ายเดี๋ยวขอรญาตเผาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะติดเทเ,ทเบิลเลยเนาะ

สุดไป,ปังแน่นอนันนี้ของเลรเสียงจัดแห่งแน่นนมนเลยแจกของเวรเด้ล่คคเลาเออจอะไรจเรถาอยู่สวรรค,ค์ในเขียลูกคอยู่สวรรค,ค์ในเขียดเจกของเจริงใจงามเลยโบพิบับงโบตุตาแน่นอนลูกค,ค่ขาทาง 2, สองพเโ ยงาขา2 0 2รอยนะครับยังแต่2 0 3ขาห้างบกขาดไรเนาะอกมานตวจริงได้ปีต่อไปเดจะดูขาดด้อจะ่อาจกับผงานสมมุติเก่าเนาะประกันเลยรุ่ลอยร่ก็ทำตินครับได้แต่ปกติเ่างไนเนแต่แบเลย เงี่งงามเลยครับต้องแบ่เลยเราจะตับเจ้าเองตัดเ,เลยคเลอาศพืูใหม่ทุกคน